วันนี้ตรงกับ วันพุธ ที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั่วประเทศวันนี้ก็คงทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อระลึกถึง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทางวัดท่าขนุนของเราก็มีทั้ง การทอดผ้าป่าสมทบกองทุนเล่าเรียนหลวง แล้วก็ภาวนาพระคาถาเงินล้านร้อยแปดจบถวายเป็นพระราชกุศล เรื่องเรื่องวันนี้ถ้าหากว่าท่านทั้งหลาย สังเกต เราจะเห็นว่า คนไทยของเรา รักในหลวงรัชกาลที่เก้า แต่เป็นความรักในลักษณะของการบูชาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ความรักในลักษณะที่พร้อมจะทำตามสิ่งที่พระองค์ท่านทำให้ดูหรือว่า ได้สอนเอาไว้ ซึ่งถ้าหากว่าอยู่ในลักษณะอย่างนี้ และเป็นการปฏิบัติธรรม ก็จะจัดอยู่ในประเภทนะอามิสบูชา ก็คือการบูชาด้วยสิ่งของเงินทอง ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่สรรเสริญ พระองค์ท่านสรรเสริญปฏิบัติบูชา ก็คือการ ปฏิบัติธรรมเพื่อให้เกิดผลอย่างแท้จริง อันนี้การที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยทั้งในและต่างประเทศ แต่ว่าน้อยคนที่จะปฏิบัติตามในสิ่งที่พระองค์ท่านได้ตรัสสอนเอาไว้ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก เพราะว่า ทุกสิ่งที่พระองค์ท่านได้ตรัสสอนไว้ก็ดี ได้ทำไว้ให้ดูก็ตาม ล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและเป็นประโยชน์แก่โลกเป็นอย่างยิ่ง ทุกวันนี้วิธีการทำฝนหลวง การแก้ไขน้ำด้วยการเติมอากาศของกังหัน น้ำชัยพัฒนา หรือว่าทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง เป็นที่เลื่องลือไปทั้งโลก แม้กระทั่งการทำเขื่อนกั้นถ้ำหินปูน ซึ่งเป็นเรื่องที่พวกเราไม่ค่อยรู้เรื่องกัน ก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้บุกเบิก ต้องบอกว่าเป็นรายแรกๆของโลก ก็คือพระองค์ท่านพิจารณาแล้วว่าเห็นบรรดาถ้ำหินปูนต่างๆนั้น ส่วนหนึ่งก็มีลำห้วยลำธารไหลผ่าน บางส่วนก็มีความชื้นสูง เมื่อถึงเวลาหยดลงมารวมกันก็กลายเป็นแหล่งน้ำ อีกส่วนหนึ่งก็รับน้ำจากฤดูฝน จึงมีพระราชดำริ ให้กรมชลประทานไปทำโครงการ สร้างเขื่อนกั้นถ้ำหินปูน เพื่อที่จะให้ชาวบ้าน มีน้ำใช้ บรรดานักวิชาการทุกคนคัดค้านกันหมด เพราะว่าถ้ำหินปูนส่วนใหญ่เกิดจากการกัดเซาะของน้ำฝน ก็ต้องบอกว่าพรุนเป็นรังผึ้ง กั้นน้ำเอาไว้เท่าไหร่ก็รั่วหายหมด ท้ายสุดเมื่อพระองค์ท่านเอาจริงขึ้นมา ก็คือได้ตรัสกับบรรดาระดับผู้นำ ในลักษณะ ต้องบอกว่าตำหนิ เพราะว่าสั่งแล้วไม่ทำ ก็เลยทำให้กรมชลประทานต้องตัดสินใจทำเขื่อน กั้นถ้ำหินปูน แล้วปรากฏว่าเป็นจริงอย่างที่ว่าน้ำรั่วหายหมด แล้วพระองค์ท่านก็สั่งให้ทำเพิ่มตรงจุดโน้นตรงจุดนี้ตรงจุดนั้นทั้งๆที่น้ำรั่วหายหมด ผ่านไปหลายปีเพิ่งจะเห็น ว่าบรรดาหมู่บ้านข้างเคียงทั้งหมด อุดมสมบูรณ์ขึ้นมาอย่างผิดหูผิดตา เพราะว่าน้ำที่รั่วหายไปไม่ได้หายไปไหนเข้าไปในแหล่งน้ำใต้ดินรอบข้างโดยเฉพาะในหมู่บ้าน ทำให้ พื้นดินแถวนั้นหายจากความแห้งแล้ง และทำให้มีแหล่งน้ำใต้ดินสามารถขุดบ่อบาดาลมาใช้งานได้ ซึ่งโครงการแบบนี้ถ้าเป็นฝรั่งเขาคิดหลายพันล้าน แต่ของพระองค์ท่านสร้างแต่ละแห่งอยู่ที่ราคาประมาณ สิบเอ็ดสิบสอง ล้านเท่านั้น นั่นคือสายพระเนตรอันยาวไกลชนิดที่ไม่มีใครคิดถึง เห็นได้ว่าพระองค์ท่านทำอะไรเหลวไหลในตอนนั้น แต่ปัจจุบันนี้หมู่บ้านใดที่มีเขื่อนหินปูน ขออภัยเขื่อนกั้นปากถ้ำหินปูนไว้ อุดมสมบูรณ์ด้วยแหล่งน้ำทุกที่ เพราะว่าพอนานไปนานไประดับน้ำมากเข้ามากเข้าน้ำใต้ดินก็ไม่ไหลไปไหนแล้ว เพราะว่าเต็ม เรื่องลักษณะอย่างนี้ก็เหมือนกับการทำความดีของเรา บางทีพวกเราปฏิบัติในเรื่องของศีลของสมาธิของปัญญา วันหนึ่งก็แล้ว สองวันก็แล้ว สามวันก็แล้ว อาทิตย์หนึ่งก็แล้ว ครึ่งเดือนก็แล้ว เดือนหนึ่งก็แล้ว ยาวนานไป สองเดือน สามเดือน สี่เดือน ห้าเดือน หกเดือน หนึ่งปี ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย แล้วพวกเราก็ท้อถอย กับผมอาตมาภาพเคยเล่าให้พวกเราฟังนานแล้ว การปฏิบัติธรรมครั้งแรกตั้งใจจะเอาปฐมฌานให้ได้ ภาวนาเพราะอยากทรงปฐมฌานเนื่องจากเห็นคุณประโยชน์ เพราะว่าปฐมฌานสามารถช่วยในการตัดกิเลสระดับของพระโสดาบันและสกทาคามีได้ ก็คิดว่าชีวิตนี้เราไม่หวังอะไรมากเราต้องการแค่ปฐมฌานเท่านั้น แล้วจะก้าวลัดตัดตรงเข้าหาความเป็นพระเจ้าระดับโสดาบันหรือสกทาคามีไปเลย ปรากฏว่าทำไปเถอะวันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่า จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีสองปีสามปีไม่ได้สักที ถ้าเป็นเพราะท่านเชื่อว่าเลิกกันหมดแล้ว แต่ผมไม่เลิก สามปีทำฟรีๆเหมือนไม่ได้อะไรแต่ความจริงได้เยอะมาก คือได้รู้ว่าไอ้ที่ทำมานะยังผิดอยู่ เพราะว่าภาวนาเมื่อไหร่ก็ไปไล่จับอาการ ตอนนี้คือวิตกนะคิดนึกตึกอยู่ว่าจะภาวนา ตอนนี้คือวิจารนะลมหายใจแรงหรือเบายาวหรือสั้นภาวนาไว้อย่างไรรู้อยู่ ตอนนี้ปิตินะมีอาการขนลุกขึ้นมาแล้วไปตามจี้ดูทุกขั้นตอน ปรากฏว่าได้แค่นั้นแล้วก็หายได้แค่นั้นแล้วก็หาย เพราะว่ากำลังใจที่ต้องการสูงกว่านั้น จะต้องประกอบไปด้วยอุเบกขา ซึ่งกับผมอาตมาภาพสรุปง่ายๆว่าเรามีหน้าที่ภาวนา ส่วนจะได้หรือไม่ได้ช่างมัน ถ้าทำแบบนี้จะได้เร็วมาก แต่เนื่องจากว่ากับผมอาตมาภาพทำเพราะความอยากได้ก็เลยไปไล่ดูทุกขั้นตอนชนิดจี้ติดตูดไปเลย เป็นความฟุ้งซ่าน ใจไม่สงบ ทรงฌานไม่ได้ จนกระทั่งสามปีผ่านไป วันนั้นรู้สึกมันเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจ ทำมาสามปีแล้วไม่ได้อะไร แต่คราวนี้คนที่ทำได้เขามี ในเมื่อคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้บ้าง มันจะได้ไม่ได้ก็ช่างเหอะเรามีหน้าที่ภาวนาก็แล้วกันกำหนดใจแค่นี้โป๊ะเดียวได้เลย คือก่อนหน้านั้นวางกำลังใจสูงเกินพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงท่านเปรียบว่าเหมือนคนยืดคอเลยหน้าต่าง อยากจะมองภาพตรงหน้าต่างแต่ยืดคอเลยไปมันก็เห็นแต่ผนัง เลยถ้าหากว่าไม่อยากได้มากจนเกินไปก็เหมือนคนก้มต่ำ ต่ำกว่าช่องก็ไม่เห็นอีกเหมือนกัน มันต้องพอเหมาะพอดีพอควรเท่านั้นเราถึงสามารถที่จะเห็นได้ นั่นก็คือลักษณะของการวางกำลังใจแบบว่าเรามีหน้าที่ภาวนา ส่วนจะเป็นอย่างไรได้หรือไม่ได้ช่างมัน นั่นคือตัวอุเบกขาในอารมณ์ของสมาธิระดับแนบแน่นที่เรียกว่าฌาน ถ้าไม่ถึงตัวอุเบกขาเราไม่มีทางที่จะทรงฌานได้ แต่อุเบกขาตัวนี้ต้องวางได้ด้วยตนเอง คนอื่นบอกก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้น ส่วนเราจะทำได้แค่ไหนนั้นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเรื่องพวกนี้หลายคนก็อยู่ในลักษณะทำตัวเหมือนกับคนมีเวลามาก โดยเฉพาะพระเณรของเรา บวชเข้ามาแล้วไม่ได้ให้ความจริงจังในการ ร่ำเรียนหรือว่าปฏิบัติธรรม ถ้าหากว่าตายเสียก่อนเราจะขาดทุนมาก ในเมื่อวันนี้เป็นวันระลึกถึงวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้ากับผมก็เลยนึกขึ้นมาได้ ว่าในตอนฆราวาส ไม่ดูหนังฟังเพลงแต่ถ้าเป็นข่าวในพระราชสำนักจะดู มีวันหนึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชทานแนวพระราชดำริ ให้กับข้าราชการที่ตามเสด็จ ว่าลองไปศึกษาดูซิ ว่าต้นไม้แต่ละประเภท ที่ใบใหญ่ ใบเล็ก ใบกลมใบยาว คายออกซิเจนและรับคาร์บอนไดออกไซด์มากน้อยเท่าไหร่ คาดว่าพระองค์ท่านคิดโครงการอะไรในลักษณะของการที่จะสามารถปรับปรุงสภาพอากาศได้ แต่ปรากฏว่าพูดตามเสด็จตอบทันควันว่าทำไม่ได้หรอกครับ กับผมอาตมาภาพเห็นสีพระพักตร์ของท่านอย่างชัดเจนเลย แม้ว่าสมัยนั้นจะเป็นโทรทัศน์ขาวดำ ก็คือสีพระพักตร์ประมาณวันเหนื่อยใจชิบหายเลย แล้วพระองค์ท่านก็ตรัสว่าที่บอกว่าทำไม่ได้นั้นได้ลองทำหรือยัง นี่คือลักษณะในสิ่งที่ กับผมอาตมาภาพมองดูแล้วว่าพระเณรของเราก็แบบเดียวกับข้าราชการตามเสด็จ ซึ่งถ้าเป็นตัวกับผมอาตมาภาพเองได้รับพระราชดำริแบบนั้นก็คือทำถวายด้วยชีวิต สำเร็จหรือไม่สำเร็จเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าข้าราชการทั้งหลายเหล่านั้นพอเห็นว่ามีมีทางที่จะได้งานยากก็ปฏิเสธทันที ทำให้โครงการดีๆโครงการหนึ่งที่ทรงพระราชดำริเอาไว้ไม่ปรากฏขึ้นในโลก ก็แบบเดียวกับหลักธรรมพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรารู้ว่าดีแค่ไหนวิเศษแค่ไหน ทำเมื่อไรก็เป็นประโยชน์ต่อตนเองและคนรอบข้าง แต่แทนที่เราทั้งหลายจะตั้งหน้าตั้งตาทำให้เกิดประโยชน์แก่ตนเอง เอาตนเองเป็นเครื่องพิสูจน์ เมื่อเกิดผลแล้วจะได้บอกต่อผู้อื่นอย่างเต็มปากเต็มคำ แต่ปรากฏว่าเรากับทำในลักษณะถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง ซึ่งถ้าหากว่าท่านทั้งหลายมรณภาพหรือว่าตายลงไปเมื่อไรแล้วจะเสียดายเวลา เพราะว่าการเวียนว่ายตายเกิดแต่ละชาตินั้นทุกข์ไม่รู้จบ ต้องบอกว่าถ้ามองเห็นตั้งแต่ต้นยันปลายมีปัญญาเพียงพอจะเห็นว่าความทุกข์มันยาวนานเหลือที่จะทน ผู้ที่ฉลาดก็ต้องรีบดิ้นรนเพื่อที่จะให้พ้นจากกองทุกข์ทั้งหลายเหล่านั้น ไม่ใช่เป็นนอนกลิ้งอยู่ด้วยความสบายใจจะไปเมื่อไหร่ก็ได้ ไอ้จะไปเมื่อไหร่ก็ได้นั้นมั่นใจแล้วหรือว่าจะไปได้ วันนี้ก็ขอฝากข้อคิดเอาไว้สำหรับพระภิกษุสามเณรของเราและญาติโยมทั้งหลายแต่เพียงเท่านี้